สวัสดีครับ สวัสดีพบกับคนรักเกษตรนะครับ วันนี้คนรักเกษตรก็จะพาเพื่อนๆมาพบกับ กล้วยแดงอินโดนะครับ ก็จะ มาบอกจุดสังเกตนะครับ ว่า ไม้หน่อกับไม้เนื้อเยื่อต่างกันอย่างไร แดงอินโดต้นที่เห็นอยู่นี้ก็เป็น แดงอินโดเนื้อเยื่อนะครับ นี่ครับเมื่อเดือนที่แล้วครับ ก็ไปเที่ยวงานมอเกษตรนะครับ ก็ไปเจอกล้วยแดงอินโดมานี่ครับ เป็นแดงอินโดเนื้อเยื่อ ลักษณะเป็นแบบนี้ครับ ปลูกในกระถาง3นิ้ว เขาบอกขายอยู่ที่ต้นละ300นะครับ แต่ผมก็ต่อรองมาได้เหลือต้นละ เหลือต้นหนึ่ง ขายอยู่ที่250นะครับ ก็ดูแล้วเป็นลายพายุใหญ่นะครับ นี่ครับ1เดือนผ่านไปนะครับ ผมได้นำมาปลูกใน กระถางนำมาเปลี่ยนเป็นกระถางน่าจะ16หรือ10หรือ18นิ้วนี่แหละครับ ก็จะลักษณะนี้ครับ เนื้อกล้วยเนื้อเยื่อลักษณะลำต้นของเขาจะเป็นต้นเล็กนะครับ ต้นเล็กโคนต้นกับ ส่วนปลายต้นก็จะมีขนาดเท่ากันนะครับ ก็คือต้นเขาจะเรียว ก้านใบก็จะ ดูแล้วไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ จะแผ่ออกข้าง ส่วนนี้ครับต้นนี้กระถางเล็กนี้ อันนี้เป็นแดงอินโด หน่อนะครับ เป็นไม้หน่อ ก็ดูจากลักษณะลายแล้วน่าจะเป็นมี2ลายนะครับ ก็จะมีลายฮาร์ปกับลาย เม็ดฝน ดูแล้วน่าจะเป็นลายเม็ดฝนนะ ก็เป็นลายธรรมดานะครับ ต้นนี้รับมาในราคา350นะครับ ราคาจริงๆขายอยู่ที่850นี่ครับ อันนี้เมื่อประมาณ 2-3 วันที่แล้วนะครับ อันนี้เป็นงาน ตลาดนัดต้นไม้พัทยานะครับ นี่ครับในกลุ่มนี้เพื่อนๆดูนะครับ เขาก็จะวางปนกันนะครับ ไม้หน่อและไม้เนื้อเยื่อ ไม้หน่อลำต้นจะใหญ่ ส่วนไม้เนื้อเยื่อลำต้นจะเล็ก นี่ครับสังเกตครับ ต้นใหญ่มีหน่อนี่แหละครับ ผมได้มา ต้นใหญ่มีหน่อนี้เขา ประกาศขายอยู่ที่850นะครับ ต้นเล็ก350แต่ผมได้ต้นใหญ่มาในราคา350เองครับ ก็มีการต่อรองกัน ก็เขาก็ขายได้ผมก็ซื้อได้นะราคาเนี้ย นี่แหละครับ ต้นที่เห็นอยู่นี้เป็นเนื้อเยื่อ ส่วนต้นนี้มีหน่อ เป็นไม้หน่อ นี่ครับ ลำต้นเขาจะดูแข็งแรงกว่านะครับ โคนต้นจะใหญ่ ส่วนจะให้หน่อเร็วนะครับ ไม้หน่อนี้จะโตไวแล้วก็ให้หน่อเร็ว นี่ครับ ต่างกันเลยนะครับ ราคา 250 และ 350 สายมือเป็นเนื้อเยื่อ 250 ซื้อมาเดือนที่แล้ว ส่วนฝามือเป็นไม้หน่อ ก็ซื้อมาเมื่อประมาณอาทิตย์หนึ่งได้แล้วแหละครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางเลย นี่ครับไม้เนื้อเยื่อต้นนี้นะครับ ก็ลักษณะก้านใบจะแผ่ออกข้างเยอะนะครับ ก้านใบจะไม่พุ่งขึ้นข้างบนเหมือนไม้หน่อ นี่ครับไม้หน่อก้านใบเขาจะพุ่งขึ้นข้างบน ก้านใบเขาจะดูแข็งแรงกว่า นี่ครับผมดูแล้วน่าจะเป็นลายเม็ดฝนนะครับ นี่ครับ 350 ได้มา1ต้นใหญ่แล้วก็2หน่อ ก็ถือว่าคุ้มนะครับอันนี้เป็นดูแล้วเป็นพายุใหญ่ ก็เป็นลายที่ราคาไม่สูงมากนะครับ ราคาอยู่ปานกลาง อันนี้เป็นไม้หน่อจะได้มา2ลายนะครับ ได้ลายฮาร์ปติดมาแล้วก็ลายเม็ดฝน ราคา 350 ราคาติดป้าย 850 ครับ ก็คุยกันไปคุยกันมา เขาขายได้ผมก็ซื้อได้ก็จัดมาเลยครับ อันนี้เป็นการเลี้ยงแดด 100% นะครับ แต่จะโดนแดดอยู่ประมาณครึ่งวัน ก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปกัน ก็คิดว่าคลิปนี้อาจจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ แล้วจะได้พบกับผมในใหม่ในคลิปหน้ากับต้นไม้สวยๆแบบนี้อีกนะครับ